ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีวันพุธนะครับ พุธที่ 31 กรกฎาคม ไปตกปลากันครับวันนี้ ฝนก็ลงเม็ดปล่อยๆตลอด ลองไปตกปลาดูครับ เหยื่อก็ ลำ ขนมปัง แล้วก็หัวอาหาร ปลานิลเล็กนะครับ เม็ดเล็ก หัวอาหารปลานิลเม็ดเล็ก 3 อย่างครับวันนี้ แล้วก็ ขนมปังเอาไปเกี่ยว ตกสปิว แล้วก็เกี่ยวตกหน้าดินด้วย ทั้งหมด ทั้งลำขนมปังแล้วก็หัวอาหารเนี่ยข้ามปีแล้วนะครับ ไม่ได้เตรียมไว้เลย พอดีเหยื่อมันเหลือก็เลยว่าจะลองไปตกดู มาตามลุ้นกันครับว่า ปลาอะไรมันจะกินเหยื่อข้ามปี ไปครับผม เจอกันที่หมายนะครับ ครับผมก็ถึงหมายเรียบร้อยครับ 7:51 นาที ยังไม่ได้ลงเบ็ดนะครับ น้ำ ขึ้นมาเยอะอยู่ครับ ปกติน้ำจะอยู่ นู่นครับเลยเสาลงไปนู่น น้ำอันนี้ขึ้นมาเยอะอยู่ ตีที่เดิมนี่แหละครับ ไม่ต้องไปหาหมาย โอ้นู่น พี่น้อง ปลาลูกคอกไอ้ชะโด ชะโดก็มีนะครับแต่ว่า เราไม่ได้เป็นสายชะโด นะครับ เตรียมอุปกรณ์ พี่น้อง 8:10 ครับผม ตีลงน้ำไปก่อนถังนึงก่อน เผื่อปลามันหิวตอน 8:10 <laughs> เหยื่อเก่าๆนะครับเหยื่อข้ามปี ปลาอะไรจะกินเหยื่อข้ามปี วิ่งตามมาหอบแฮกๆเลย แบ็กกี้ ครับผม ตกสปิวรอ ปลาหน้าดินนะครับ ต้องนั่งยองๆนะครับวันนี้พื้นเปียกฝนตก เหยื่อเก่าๆปลาอะไรมันจะมากินพี่น้อง ฮะ เหยื่อเก่าๆปลาอะไรจะกินนี่ กินเม็ดโฟมด้วยนะครับ โอ้ต้องใจเย็นครับนี่ เพราะว่าเบ็ดเราเล็ก ไงครับ เกี่ยวมุมปากพอดี เป็ดเล็กๆนะครับผม ถ้าเป็นตูดห่วงกับเบอร์7เบอร์7เบอร์8นะครับ อันนี้เป็นตูดแบนของจินุไม่แน่ใจว่า มันเบอร์เท่าไหร่นะ3-4 โลขึ้นครับผม4 โลน่าจะ5 โลแล้วมั้ง กินตอนกี่โมงเนาะ ปลากินตอน10 โมงนะครับ เบ็ดเราก็คันเล็ก คันเบ็ดก็เล็ก ตาเบ็ดก็เล็ก แต่ว่า พอ เขาเรียกอะไรนะหมายเราจะไม่ค่อยมีอุปสรรคก็เลยแบบสู้แบบใจเย็นได้ครับผม อ่ะสบายใจแล้ววันนี้ยังไงก็มีกับข้าว ไปครับเดี๋ยว ปั้นเหยื่อตี เหยื่อเราก็เนี่ยครับขนมปังข้ามปีนะครับ ขนมปัง ลำหัวหาร ปลานิลเล็กนะครับ ข้ามปี ลาขึ้นแล้วด้วย วันนี้ก็วันที่31กรกฎาคมนะครับผมมัน บรรยากาศก็อย่างเงี้ยครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนเมื่อเช้าฝนลงเม็ดปล่อยๆนึกว่าจะไม่มีปลากินนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็ไล่เปลี่ยนเหยื่อ อีกรอบหนึ่งตอนนี้ 10:30 นะครับ เพราะว่ามันกินเบ็ดหลังนี้ หลังเล็กหลังสุดท้ายนี่ ทีนี้ ตัวตักปลาเราเนี่ย วางอยู่นู้นนั่งตกสปิวอยู่ตรงนู้น ก็ต้องรื้อ ยกข้าม ลอดไปทีละอัน มันก็เลยเละ นี่ มันจะมาขึ้น ตีน้ำ กี้ตีน้ำอยู่นู้นสองตัว ตุ้มตุ้มดีดน้ำ เมื่อกี้เนี่ยขึ้นอยู่ตรงนี้นู้นปลาชะโดครับนู้น ไปกินปลาน่าจะใช่นะเพราะว่ามันอยู่ริมตลิ่ง แต่ปลาสวายนะจะอยู่ ออกจากตลิ่งประมาณ 20-30 เมตรอยู่ครับ ตีน้ำสองครั้งสองตัวอยู่ตรงนู้น อีกตัวที่มันกินเนี่ยมาตีน้ำอยู่แถวเนี้ย มาขึ้นน้ำ แถวใกล้เบ็ดคันเนี้ย ผมก็เปลี่ยนเหยื่อลงไป แป๊บเดียวกิน ก็มัวแต่เปิดกล้องมันก็ดึงดึงดึง ไปนั่งตกสปิวรอครับผม สปิวเราอยู่นู่น ปลาสปิวยังไม่ได้สักตัวปกติปลาสปิวนี่จะ กินดีกว่าปลา หน้าดินครับ สปิวยังไม่ได้สักตัวเลย เหยื่อครับ เก่าๆนี่เลยครับ สปิวเพิ่งกินตัวแรกครับ สปิวตัวที่สองครับ ครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีครับผม เก็บเบ็ดเรียบร้อย ดูผลงานของเราครับ สวายหนึ่งตัวครับผม มันจะมีกอไผ่ตายอยู่ตรงนู้นอ่ะปลามันขึ้นดี น่าจะเป็นสวายแล้วครับมันขึ้นเหมือนตัว เหมือนไอ้ที่มันมากินมากินเบ็ดเราเนี่ย อันนี้ปลาสปิวได้กี่ตัวเนี่ย เบ็ดสปิวได้ 4 ตัว อ่ะ พอดีละก็ เราก็จะไปเดี๋ยวไปชั่งให้ดูครับว่าได้กี่โลตัวนี้ เหยื่อก็เหยื่อข้ามปีนึกว่าจะไม่มีปลากินนะครับ ไปครับผม กลับไปทำปลาแล้วก็พัก ครับพี่น้อง เดี๋ยว ปลามาชั่งให้ดูครับผม โอ้ กล้องไม่โฟกัสซะแล้ว มันเลี่ยมเลี่ยมตาอ่ะพี่น้องนี่คร่าวๆนะครับ4 โล 7ได้ แล้วก็ ปลาตะเพียนกับปลา ตะเพียนกับปลาอะไรนะปลากระมัง ปลารวมก็5 โล 5 โลขีดกับอีกขีดหนึ่ง ครับผมก็ ชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมช่องพ่อค้าผ้าหากินหาอยู่นะครับ เป็นคลิปทำมาหากินคลิปเก็บเห็ดคลิปหาผึ้งหาปลาอะไร ก็ว่ากันไปเกี่ยวกับการทำมาหากินครับบางทีก็จะถ่าย เกี่ยวกับ ที่เรางานประจำของเราคือขายผ้าครับขายผ้ามั่ง ทำเด้งดึงมั่งสไลเดอร์มั่ง เหยื่อก็ เป็นเหยื่อข้ามปีครับซื้อไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ลาขึ้น ลำก็ลาขึ้นลาขาวขึ้น อะไรนะขนมปังก็ลาขาวขึ้น เหยื่อ ปลาดุกอะไรปลานิลเม็ดเล็ก ลาก็ขึ้น เสียดายก็เลยลองไปโยนดูครับ แต่ว่า บางทีก็ อาจจะไม่เกี่ยว อาจจะเหยื่ออาจจะมีส่วน อยู่ครับ แต่ว่า ถ้าเหยื่อดี ถ้าปลาช่วงที่มันไม่กินมันก็อาจจะไม่กินนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ ก็คือต้นฝน ปลามันก็น่าจะกินเหยื่อ กินเหยื่อดี ปลาก็เลยกินเพราะว่า เหยื่อข้ามปี มันลาแล้ว เอาครับ คลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับผม สวัสดีครับผม